นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ กาย วาจาจิตตามังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียเทวาปุ เช เมโทติยัมปี กาย วาจาจิตตังมังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทีย เทวาปุ เช เม ตาติยัมปี กาย วาจาจิตตังอหังวันทา นาคาเทมบดีเสสุนโท เวสุนเทียมเทวาปุ เช เมียเมตันจามาลาโพ เปียโย นาคาคันธาปริตัง กาย วาจาเจียนตามอหังวันทา นางพญานาชินี เสียปทุมมา เวสุนเทีย